สวัสดีทุกคนพบกับช่องสามปอปุ้นไปเป็นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นแบบเป็นนักเรียนกับคุณครูกันนะคะและนี่คือนักเรียนของเราค่ะไวฝนนะคะและจะเป็นคุณครูนะคะงั้นเราไปเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะ
แม่มดเหรอ
นี่ ตอนนี้นะคะเราจะพบกับช่อง
คุณครู
เอ้ยเราจะพบกับอนุบาลหนึ่งนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เราจะมาสอนกันเลยนะคะ
ทำไมคุณครูเสียงแหบ
อ้าวเด็กๆนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
สี่นะคะให้เราเราก็จะต้องกากบาทนะคะ เห็นไหมกากบาทกากบาทครับ จำนวนให้ถูกต้องนะคะ
เอา หนึ่ง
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 สอง
สามสี่
สาม อ่าแล้วก็กากบาททับเลขสี่นะคะ
ลงมาแล้
อ่าตัวต่อไปค่ะ
ว หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็กากบาททับเลขห้าค่ะ เอาต่อไปค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แล้วก็กากบาททับเลขเจ็ดกากบาทนะคะ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
กากบาททับเลข
สาม
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข้อสอบนะคะจะเป็นข้อสอบแบบนี้ค่ะ จะเหมือนในนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องเขียนชื่อนะคะทำได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาละดีจ้า
กับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต้องได้เป็นแน่ๆเลย ง่ายไหมคะ
เอามา หนึ่งสองสาม
ทำไมไม่ทำไมติด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เออแล้ว
เสร็จแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณครู
เราไปตรวจกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวครูตรวจก่อนนะคะ
ไปแล้วจ้า
เอาละค่ะเด็กๆได้กี่คะแนนกันคะ
ห้าคะแนนค่ะ
นั้น เชิญขึ้นรางวัลสองไปเลยค่ะ
ค่ะ